ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องอัคคารีวิววันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรีวิวรถครอบครัวรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Honda นั่นก็คือ Honda Freed สองพันยี่สิบหก รถมินิแวนที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งภายในและภายนอก เพิ่มความหรูหราความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยให้สมกับเป็นรถครอบครัวแห่งอนาคต เริ่มกันจากภาพรวมก่อนเลย Honda Freed สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่ดูเรียบหรูแต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Freed ไว้อย่างครบถ้วนกระจังหน้าแบบใหม่ที่มีเส้นโครเมียมแนวนอนตัดกับไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบให้ความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็น ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่ต่อเนื่อง ดูมีมิติและลื่นไหล ส่วนด้านท้ายมีการปรับไฟท้ายให้เป็นแบบเลดเต็มระบบเพิ่มความสวยงามและความปลอดภัยในยามค่ำคืน พูดถึงภายในห้องโดยสารต้องบอกเลยว่า Honda Freed สองพันยี่สิบหก ได้ยกระดับความหรูหราไปอีกขั้น เมื่อเปิดประตูสไลด์อัตโนมัติทั้งสองฝั่งเข้ามา สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความกว้างขวางของห้องโดยสาร การจัดวางเบาะแบบ สาม แถว เจ็ด ที่นั่งหรือ หก ที่นั่งขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกมีพื้นที่ขาและศีรษะที่กว้างสำหรับทุกตำแหน่ง เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีเยี่ยม พร้อมวัสดุหนังคุณภาพสูงที่ให้สัมผัสนุ่มนวล ในส่วนของคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่ทั้งหมดมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้วรองรับระบบ Honda Connect และ Apple CarPlay Android Auto พร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี ซี และระบบชาร์จไร้สายเพิ่มความสะดวกให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ส่วนพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน พร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย ต่อมาเรามาดูในส่วนของห้องคนขับ หรือ Driver Room Honda Freed สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบให้ทุกอย่างอยู่ในระยะที่สะดวกต่อการใช้งาน แผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนทั้งความเร็วระยะทางการใช้พลังงานและระบบช่วยเหลือการขับขี่ตัวเบาะคนขับสามารถปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง เพื่อให้ผู้ขับรู้สึกสบายแม้ขับทางไกล พื้นที่รอบด้านถูกออกแบบให้โปร่ง มองเห็นได้ชัดเจนพร้อมระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ Honda Sensing รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมฟังก์ชันเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวางด้านหน้า ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบรักษาระยะห่าง และระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยให้รถอยู่ในเลน เพิ่มความปลอดภัยสูงสุดในทุกการเดินทาง จุดเด่นอีกอย่างของ Freed สองพันยี่สิบหก คือความสามารถในการปรับห้องโดยสารให้เป็น โหมดห้องนอน ได้เบาะแถวกลางและแถวหลังสามารถพับราบได้อย่างสมบูรณ์ทำให้ภายในกลายเป็นพื้นที่ราบเรียบเหมือนเตียงนอน เหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือพักผ่อนระหว่างทาง วัสดุเบาะนั่งที่นุ่มและระบายอากาศได้ดี ทำให้รู้สึกสบายไม่อับชื้นแม้จะนอนนานหลายชั่วโมง สำหรับระบบปรับอากาศในห้องโดยสาร Honda Freed สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบ Dual Zone พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารแถวหลัง สามารถควบคุมอุณหภูมิได้แยกกัน เพิ่มความสบายในทุกตำแหน่งอีกทั้งยังมีระบบกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ช่วยให้ภายในรถสะอาดและปลอดภัยจากมลภาวะ ส่วนที่หลายคนให้ความสนใจมากคือ ห้องน้ำขนาดเล็ก ที่ติดตั้งไว้ในรุ่นพิเศษของ Freed สองพันยี่สิบหก สำหรับตลาดญี่ปุ่นและบางประเทศในเอเชีย Honda ได้ออกแบบพื้นที่ด้านหลังให้สามารถติดตั้งโมดูลห้องน้ำขนาดกระทัดรัดได้ โดยมีอ่างล้างมือขนาดเล็กและพื้นที่สำหรับเก็บของจำเป็นในระหว่างเดินทาง เป็นนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ครอบครัวที่ชอบออกทริปยาวๆอย่างแท้จริง ถัดมาพูดถึงเทคโนโลยีความบันเทิงและความสะดวกสบาย Freed สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบเสียงรอบทิศทาง แปด ลำโพงให้คุณภาพเสียงที่คมชัดและหนักแน่น รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธและ Wi-Fi สำหรับสตรีมเพลงหรือดูวิดีโอได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีหลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่ ที่เปิดรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งทุกครั้งที่เดินทาง ในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระ Honda Freed สองพันยี่สิบหก ทำได้ยอดเยี่ยมเบาะแถวหลังสามารถพับเก็บราบกับพื้นได้ ทำให้พื้นที่ท้ายรถเพิ่มขึ้นอย่างมาก สามารถใส่กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่หรืออุปกรณ์แคมปิ้งได้สบาย นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของเล็กๆ น้อยๆ รอบคันเช่นช่องใส่ขวดน้ำช่องเก็บโทรศัพท์หรือที่เก็บรองเท้าใต้เบาะ ระบบขับเคลื่อนของ Honda Freed สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร i-VTEC และมีรุ่น Hybrid E เอช อี วี ที่ให้ความแรงและประหยัดน้ำมันมากขึ้น เครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างลื่นไหล ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและเงียบสงบ เหมาะกับทั้งการขับในเมืองและทางไกล ในเรื่องขององค์การประหยัดพลังงานรุ่นไฮบริดสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ถึงประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับรถในกลุ่มนี้ ระบบเบรกแบบ Regenerative ช่วยชาร์จไฟกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ขณะเบรก ทำให้การใช้พลังงานมีประสิทธิภาพสูงสุด อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือระบบการสะเทือนใหม่ ที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนนได้ดียิ่งขึ้น ผู้โดยสารจะรู้สึกนุ่มนวลทุกครั้งที่รถวิ่งผ่านถนนขรุขระ เสียงจากภายนอกถูกลดลงด้วยวัสดุดูดซับเสียงรอบห้องโดยสาร ทำให้ภายในเงียบและให้ความรู้สึกหรูหราเหมือนอยู่ในรถยุโรประดับพรีเมียม สรุปแล้ว Honda Freed สองพันยี่สิบหก คือรถครอบครัวที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ทั้งความสะดวกสบายพื้นที่ใช้สอยเทคโนโลยีล้ำสมัยและระบบความปลอดภัยครบครันไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือออกเดินทางไกล Freed สองพันยี่สิบหก พร้อมมอบประสบการณ์ที่เหนือชั้นให้ทุกคนในครอบครัว ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวขนาดกระทัดรัดแต่ภายในกว้าง ใช้งานได้อเนกประสงค์และมาพร้อมเทคโนโลยีที่ครบจบในคันเดียว Honda Freed สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ลงตัวที่สุด และนี่คือรีวิวแบบละเอียดของ Honda Freed สองพันยี่สิบหก จากเราหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องอัคคารีวิวเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่จะมาพร้อมความน่าสนใจอีกมากมาย ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า